สวัสดีครับนี่ครับหลังจากที่เขาหนึ่งไก่เรียบร้อยนี่ เราจะซุปมะเขือต่อครับกินกับไข่ต้มยางมะตูม <laughs> มาเบิ่งมาก่อนนี่โอ้ย จากไข่ต้มยางมะตูมครับเป็นไข่ยางมะตอย <laughs> เอาวันนี้ซุปมะเขือ เอา ปักษาแกะปลาให้หน่อย ปลาทูแกะเป็นไหม
ง่าย
เอาเอาเอาปลาทูใส่ก่อนนี่หว่ามะ นี่แก้ว
อันนี้มีทรง
นี่ เอาปลาทูใส่ก่อนนี่ครับตำใส่ปลาทูด้วยครับเนี่ยโอ้กลางด้วยกลาง
อะไร
ซุปมะเขือครับผมกะ โอ้เมนูนี่กะโดนๆนี่ครับกินเถื่อนี่
โอ้ยปากษาหลอกเนี่ยเว้ย
นี่ แกะอย่างนี้เลยปักษาระวังกลางเนะ
ไข่ด้วยครับ
อันนี้กินมันก่อนกับไข่ อืม แซ่บเสียป่ะ มันกล่องใหญ่เลย นี่ครับนี่ครับใส่ปลาทูลงไปแล้วครับปลาทูสองตัวแล้วครับเนี่ย เคย ฮะ ไก่สุกยัง
ทำไม
ฮะ เออเดี๋ยวทำให้มันเสร็จก่อนค่อยไปเอาไก่กำลังหนึ่งไก่ไปอยู่ครับ ฮะ เอายังใส่บัดนี้
เขือครับ
มะเขือ คนบิวเคยกินไหมเนี่ย เดี๋ยวก็ได้ขึ้นชายแดนแล้วขึ้นชายแดนวันไหนนะ
วันที่หนึ่งครับ
วันที่หนึ่งพลดิวอ่ะ
ไม่ได้ขึ้นครับ
พลดิวไม่ขึ้นครับพลดิวคิดคิดถึงกับข้าวฝีมือจ่าศักดิ์ ชุดนี้ขึ้นเมื่อไหร่
ไม่ทราบ
ยังไม่ทราบอ๋อนี่ครับ น้องๆก็สลับกันขึ้นไปครับสลับกันขึ้นไปเอาใบ ทหารผ่านศึกครับกะเป็นสิทธิของน้องๆไงเส
โอ้ยกินเลย
กินเป็นไหมเนี่ยซุปมะเขือ ฮะ
เป็นทุกเมนู
เป็นทุกเมนูอ๋อนี่ครับ
ไข่ต้มแล้ว
นี่เอาเบิ้งครับเนียนมะเขือบางคนคือเนียนมะเขือครับ นี่ สีบ่แบบแหลกบันไดนะครับนี่ ผมกะ โดนๆได้เห็ดกินเถื่อเป็นเมนูอีสานอีสานครับผมกะ
ยังไม่พก ถุงไฟน้อง
มื้อนี้พลาดตรงที่ว่าให้มันต้มไข่ยางมะตูม
ของพี่
นะ เอา เฮ้ยเฮ้ยความนะ เอา ไข่ไก่สุกย่างโยม นี่ครับสุปมะเขือครับ เอาน้ำปลาร้ามา น้ำปลาร้า เพิ่มนะ นี่ครับ
เป็นชั้นดีเลย
ไม่ไล่ด้วย
ครับห้วยไร่น้ำปลาร้าห้วยไร่ครับนี่ครับ ผู้สนับสนุนเขา ผงชูรส ผงชูรสครับใส่ยังปลาไหลนะครับเพราะมีน้ำปลาร้าแล้ว
แล้วแม็กกี้ก็ไอ้พริกไทยมาใส่ เอาเซ็นเลย
ยายา น้ำปลาครับ
เอาเซ็นเลยไข่ต้ม
หนึ่งสองสาม ปกติเขาใส่ข้าวคั่วบ่ก็ใส่ด้วยนะ นี่ครับผมก็
โอ้ยกินไข่
โดนๆนี่ตามกินเทือครับผม
เคยกินไหม
นะ นี่
แซ่บไหม
ภาษาชิมดิ ผลบิว ชิมด้วยเดี๋ยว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 
ผัดไอ้เสไม่เคยดีกว่า หวานเจี๊ยบเลย ต้องลอง
ชิมดิเป็นยังไง
เอา
ซุปมะเขือนี่ซุปง่ายครับ
จัดไปเนาะ ไหนออได้
แต่ว่ารสชาติก็เอาตามที่เจ้าของอยากกินหรอบัดนี้
กำเปลือก คือเปลือก
เป็นยังไง
ไม่เชื่อพี่ไม่เชื่อ
เค็มยัง
เค็มดีแล้วครับ
พอดีแล้ว
เค็มดี ทำไมต้องเว้นวรรควะ
ใส่เบิด
กินข้าวเหนียวแซ่บ
พอแล้วบ่เนี่ย เอาแล้วบ่
ครับ ครับ
เอาแล้วนะ
ครับ วันนี้จะกินไก่ครับผม
ห่วย เอานี่ครับ อ่าอิหยังก่อนเนี่ย ต้นหอมผักชีแล้วก็สะระแหน่ครับ โอ้ใส่ผักหลายครับนี่ นี่มาเบิ่งใกล้ๆ ดูมาซุปมะเขือครับ มีของหาง่ายนี่
อืม
อืม
ใช่ เดี๋ยว
ใส่เบิดเลยนี่
แดง
ชึบ ใส่ได้น้ำ
ม่วง
ก็ผู้ใดอยากเฮ็ดกินตามก็ ลองปรับเปลี่ยนวิธีหรือว่ารสชาติตามที่ตัวเองอยากกินแล้วก็วิธีตามที่ ตัวเองถนัดได้ครับมันเป็นเมนูที่ แต่ละเมนูนี่ผมจะลงวิธีการทำไว้
หลวงจีแก พอดีเลย คือว่าเอากินข้าวต้มอย่างเดียว
นี่แซ่บแล้วครับ เอาเบิ่ง อ่ะนี่ครับข้าวเหนียวมาดูข้าวเหนียวมาดู
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืมยังว่า โอ้เนี่ยซิมให้เบิ่งเลยครับเนี่ย อืมนี่ซิมเบิ่งก่อน ซิมขอโทษขออภัยด้วยครับผู้ใดว่าซิมค้าถูกโคกอ่ะ สีเลย อืม บ๊ายบายครับ